เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มที่ 7 จะมานำเสนอเรื่อง ไขปริศนาเส้นทางการแพร่ระบาดของโรคซาร์ด้วยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ค่ะ โรคซาร์หรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงที่ไม่ทราบสาเหตุ เริ่มมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากปอดอักเสบแต่ไม่พบเชื้อในประเทศจีนเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2545 รายงานว่าพบผู้ป่วยทั้งหมด 26 ประเทศ ประเทศที่พบผู้ป่วยมากได้แก่ประเทศจีน ฮ่องกง สิงคโปร์ เวียดนาม และแคนาดาค่ะ โดยอาการของผู้ป่วยเมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายจะแสดงอาการประมาณ 2-7 วันค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดและการดูแลรักษาตัวเราให้ปลอดภัย ผู้จัดทำจึงทำการศึกษาการแพร่ระบาดของโรคซาร์ โดยที่เราจะใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ในการศึกษาพยากรณ์การแพร่ระบาดของโรคนี้ค่ะ โดยเราจะศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของโรคซาร์นะคะ พบว่ามีแบบจำลองที่น่าสนใจ 2 แบบจำลองค่ะ
แบบจำลอง Modeling the Cumulative Case from SARS ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโรคซาร์ใน 5 ประเทศ ได้แก่ สิงคโปร์ แคนาดา ฮ่องกง จีน และไต้หวัน แต่ในไต้หวันมีการแจ้งจำนวนผู้ป่วยที่ผิดจากข้อมูลจริง ทำให้ไม่สามารถนำข้อมูลมารวมสร้างเป็นแบบจำลองได้ การหาความเหมาะสมของตัวแปรต้นในแต่ละภูมิภาคให้ t เท่ากับ 0 เป็นวันแรกที่ได้รับรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อในแต่ละพื้นที่ และวันสุดท้ายเป็น 20 วันหลังจากได้รับรายงานการพบผู้ติดเชื้อรายสุดท้าย Table 1 เป็นวันแรกและวันสุดท้ายที่ได้รับรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อ และเป็นวันสุดท้ายในแบบจำลองการประมาณ มีงานวิจัยที่สนับสนุนเรื่องนี้ ซึ่งพูดถึงรูปแบบการแพร่ของโรคซาร์ผ่านแบบจำลอง Logistic Function คือ y เท่ากับ a ส่วน1บวก expo b ลบ ct แบบจำลองผู้ติดเชื้อสะสมจะสมมุติว่าอัตราการเติบโตใน Logistic Function กำหนดให้อัตราการเติบโตแทนการติดต่อกันระหว่าง y และ m ลบ y และแก้สมการ Logistic Curve ให้อยู่ในรูปของ y ได้ดังแบบจำลองดังต่อไปนี้ค่ะ
จากสมการอัตราการเติบโตใน Logistic Function ทำการจัดรูปสมการเพื่อให้สามารถแก้ partial fraction ได้ จากนั้นทำการแก้สมการด้วย partial fraction จะได้รูปดังนี้ จากนั้นแทนค่า t เท่ากับ 0 และ y เท่ากับ y 0 เข้าไปใน c และแทนค่า c ในสมการและจัดรูปให้อยู่ในรูปของ y เพื่อที่จะใช้ในการประมาณผู้ป่วยสะสมจากโรคซาร์สโดยกำหนดให้ i คือพื้นที่และภูมิภาคต่างๆ และ t คือเวลา จากการทำการวิเคราะห์เบื้องต้นทำให้เราสามารถสร้างเส้นโค้งที่เหมาะสมกับข้อมูล ผ่านการถดถอยที่ไม่เป็นเชิงเส้นได้
ต่อมาในแบบจำลองที่ 2 นี้คือแบบจำลองพยากรณ์การระบาดของโรคซาร์โดยใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์คือ SEIJR Model โดยกำหนดให้ S E I J R D และ C เป็นดังนี้ ทั้งหมดเป็นฟังก์ชันของเวลา t S1 และ S2 แตกต่างกันในเรื่องของระดับความอ่อนแอ ความเสี่ยงของการติดเชื้อสำหรับ S2 จะต่ำกว่า ซึ่งมีค่าเป็น P คือการสัมผัสโดยไม่มีอาการ มีความน่าจะเป็นคือ Q ในการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น และกำหนด K I alpha Y 1 delta 1 Y 2 delta 2 เป็นดังนี้ อัตราการส่งผ่านเบต้าถูกกำหนดให้เป็นตัวเลขของการติดเชื้อเมื่อผู้ที่มีความอ่อนแอสัมผัสกับเชื้อในหน่วยเวลา สมมติฐานพื้นฐานการแพร่กระจายในระบบปิด ซึ่งกำหนดตัวแปรทุกตัวให้คงที่ ไม่คำนึงถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยเหตุผลอื่น ภายใต้สมมติฐานเหล่านี้ เราจำเป็นต้องแยกกลุ่มคนออกเป็น S คนที่ร่างกายอ่อนแอ I คนที่ติดเชื้อ J คนที่ได้รับการวินิจฉัย และ R คนที่ฟื้นตัวแล้ว จำนวนเคสทั้งหมดคือดังสมการนี้ ในงานวิจัยนี้เราจะไม่รวมถึง C และ D ดังนั้น S1 S2 จึงถูกรวมเข้ากับ S และพารามิเตอร์อื่น ๆ
ตามสมมติฐานที่ได้กล่าวมานะคะ Fig 1 สามารถทำให้เป็น SIJR โมเดลที่ง่ายขึ้น ดังรูป Fig 2 ค่ะ โดยได้ลดค่าพารามิเตอร์ออกไป แต่ยังสามารถสรุปได้ว่า เมื่อค่าเบต้าและค่า L ใน Fig 2 เปลี่ยนแปลงไป จะทำให้ความชันเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยค่ะ จากการศึกษางานวิจัยทั้งสองงานนะคะ พบว่างานวิจัยทั้งสองงานมีความแตกต่างกันที่ งานวิจัยหนึ่งมีการคำนึงถึงมาตรการกักกันโรค แต่อีกงานวิจัยหนึ่งไม่มีการคำนึงถึงมาตรการกักกันโรคค่ะ ผลการศึกษานะคะ การลดลงของเส้นโค้งโลจิสติก ได้สอดคล้องกับการลดลงของกลุ่มเสี่ยง ซึ่งสอดคล้องกับมาตรการควบคุม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคค่ะ
การวิเคราะห์การถดถอยแบบไม่เชิงเส้นจะมีสมการดังนี้ โดยกำหนดให้ yt คือผู้ป่วยโรคซาร์สะสมณเวลาที่ t t เวลาที่เป็นวันเริ่มจากวันที่เริ่มต้นตามที่กล่าวไว้ในขั้นระเบียบวิธี และ ABC ก็คือค่าพารามิเตอร์ค่ะ จากตารางนี้จะแสดงสมการของเส้นโค้งการถดถอยเชิงเส้นแบ่งตามภูมิภาคดังนี้ และจากงานวิจัยเราไม่ทราบค่า y 0จึงทำการหาค่า y 0จากสมการของแบบจำลองโดยแทนค่า t เท่ากับ 0 และค่า ai ที่นำมาแทนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละประเทศดังตัวอย่างนี้ ก็จะสามารถหาค่า y 0เมื่อ t เท่ากับ 0 ได้ค่ะ จากกราฟแสดงให้เห็นว่าแบบจำลองที่ประมาณได้มีความใกล้เคียงกับข้อมูลจริง โดยลักษณะของกราฟแบ่งเป็น 3 ช่วง ระยะแรกพบจำนวนผู้ป่วยมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ระยะที่ 2 ความชันของกราฟสูงมาก ระยะสุดท้ายความชันของกราฟลดลง และก็อัตราการติดเชื้อเริ่มลดลงค่ะ อีกแบบจำลองหนึ่งจะใช้ช่วงเวลาของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันดังแสดงนี้ และได้ค่าเบต้าที่เป็นการแพร่ระบาดของโรค และ T0 ที่เป็นผู้ป่วยสะสมเริ่มต้นของแต่ละประเทศดัง table 1นะคะ โรคซาร์ก่อนการควบคุม สมมุติให้อัตราการกักกันโรคเป็น L เท่ากับ 1 ก็คือไม่มีมาตรการกักกันก่อนการควบคุม ซึ่งกำหนดให้เส้นประก็คือข้อมูลของเส้นโค้งที่สร้างจากแบบจำลอง และสัญลักษณ์บวกก็คือข้อมูลจริงค่ะ ซึ่งเส้นโค้งจากแบบจำลองมีความสอดคล้องกับข้อมูลจริงในแต่ละประเทศดัง Fig 3 และ 4 โมเดล Fit Curve เพียงพอที่จะคาดการณ์แนวโน้มการพัฒนาของโรคซาร์หลังการควบคุม โดยให้เบต้ามีค่าคงที่ที่ infection และใช้ค่า L ที่สอดคล้องกับมาตรการการควบคุมของแต่ละประเทศ ดัง Fig 5 6 7 นะคะ ซึ่งมีการสอดคล้องกับข้อมูลจริงหลังการมีการควบคุม ทั้งนี้ทั้งสองงานวิจัยมีการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกัน แต่เมื่อประมาณผลการศึกษาแล้ว พบว่าผลการประมาณใกล้เคียงกับข้อมูลจริงทั้งสองงานวิจัยค่ะ
สรุปผลการศึกษาและข้อเสนอแนะ แบบจำลองทั้งสองแบบจำลองสามารถพยากรณ์แนวโน้มอัตราการเพิ่มขึ้นของการระบาดโรคซาร์ได้ และสามารถช่วยให้มีมาตรการในการรับมือที่เหมาะสม และมีประสิทธิภาพในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้ แบบจำลอง Modeling the Cumulative Case from SARS ข้อดีคือแบบจำลองของงานวิจัยนี้สามารถใช้พยากรณ์ถึงพฤติกรรมในอนาคตของโรคซาร์หรือโรคระบาดอื่น ๆ ข้อเสียคือ ละเลยข้อเท็จจริงที่ว่าโรคซาร์สามารถเดินทางหลายพันไมล์ต่อชั่วโมงจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่ง และแพร่กระจายโรคก่อนที่จะเริ่มมีอาการ แบบจำลอง SARS Epidemiological Forecast Research in Mathematical Model ข้อดีคือแบบจำลองมีความง่าย ข้อเสียคือแบบจำลองนี้ไม่ได้พิจารณาถึงอัตราการกักกันสำหรับการติดเชื้อที่แตกต่างกัน และการวินิจฉัย ซึ่งจะเป็นผลอาจทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ